สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านพี่น้อง เฮ้ย ขึ้นง้อ ขึ้นง้อเอาอี่มดแดง เอื้อยมันโทรมาบอกว่าให้อีแม่มาเอาแน่ว่าซั่น มาบ่ฮอดพี่น้อง เอารถไปลัดเอาอยู่ไกลๆ พู้น ก็ทำหน้าที่เอาอี่มดแดง 1 นาทีเนาะมด ยินบ่มด
หายใจนำบ่ทันครับ 1 นาที
ยินบ่มด 1 นาทีพี่น้อง เอาอีมด 1 นาที ปัญหาว่าลูกกูมันสิอุ้มหรือบ่ กูละอุกโลด ให้อีพ้นอยู่เอา
ให้พ้นอยู่เอา
อีนั่นก็ห่วงแม่ บ่ให้แม่บายพาย คันเห็นเด็กน้อยมาแล้วบ่ได้ไปไส นั่งแต่ในตักแม่ อิ่มแล้วมด
กินแต่ว่าหายเนี่ย
มา มั่นใจว่ามึงบ่ไห้
เอ้ย มันไห้ มันอยากนอน เขาก็จุกไปอีก
มันอยากนอนแล้วนี่นะ สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุง ไวๆ ตีได้ มา บ่ต้องติง อยู่ซื่อๆ ปากเลย อยู่ซื่อๆ บ่ต้องติง ป้าบอกก็บ่ต้องติง เอา ดิ อีมดแดง เออ มึงเหี่ยวสิกู เอาส่งมาลงมาเลยเด้อ เอาส่งอีมดมาเลยเด้อ ส่งมานั่น เอาลงมาไว้ แม่มันเหี่ยวได้นี่นะ บ่ได้ใส่แพมเพิร์สดอกพี่น้อง เด็กๆ บ้านนอกคอกนาเฮา กลางเว็นใส่แต่กลางคืน ขี้หูลูกมัน มันได้เฮ็ดได้ฮักษา ทุเรศทุรังอีหลีอันนี้ ขี้หีลูก <coughs> ขอโทษพี่น้อง <coughs> ขี้หูลูกมึงก็บ่แกะ หรือว่ามีแต่ขี้หูผู้ เฮ็ดขมำอยู่ คุณเด้อ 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 เออ อยู่ซื่อ บ่ต้องไห้ บ่ต้องฮ้อง ห้ามเหี่ยวใส่ป้าพร้อม ถ้าเหี่ยวใส่ป้า ป้าตี เด้อ ยินบ่ อยู่นี่ นั่งอยู่ซื่อ ยังหมด หึ รอเบิ่งพี่น้อง รอเบิ่งว่ามันออกฤทธิ์เด้อ รอเบิ่งว่ามันไห้ มันออกฤทธิ์ คันสิคั้นมันก็ย่านอัน ย่านมันไห้พี่น้อง ขออนุญาตเอามันอยู่ในเปนี่แหละ ดึง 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 บีบอีมดแดงขี้แตกซะบ่ หืม บ่หมด ขี้แตกซะบ่ ปุบปากอีกได้ อย่าไห้เด้อ ไห้ป้าตีได้ อันนี้แม่มึงไปเลย นั่นเลยพวกเสียงรถมึงไปแล้ว จักได้จักดีส่ำใดมดแดงมื้อ ไข่มดมื้อนี้ อ้าว เอาส่งมันมาไว้ให้ มึงกินนมอิ่มแล้วติ ไปไวมาไวได้สู มันไห้นี่กวนเตะส่งไปหาสูได้
เอามันไห้แล้วก็ไปวิดมันนอนโลด
มันไห้กูก็เตะส่งไปหาสูแล้วนี่นะ นะหมด ยินบ่ ก็ไห้แล้วป้าก็เตะปิ้ว โยนปิ้วไปหาพ่อหาแม่หาเอื้อยมึงแล้วนี่นะ ยินบ่หมด หึ ไห้เด้อ ไห้แล้วป้าโยนปิ้วไปโลดได้
น้อยไห้คือป้าให้ป้าหยวกขึ้นเออลูกเด้อ
เนมนะแม่เพิ่น เอ้า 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 อีไปพาไปพามา วิ่งโลดโลดบิดบินเอาโลด อู้ มันมาสิใกล้เนาะสู สะพ่อหลีสมมันทางย่างมาบ่ฮอด เออ เจ้า 11 12 โมงพอแห้งเลย โอ้ย ไปเอามาแล้วก็มา ห้วย เขาก็เมื่อย แต่ว่าพอสิให้เขาไปนั่งถ่าเพื่ออีหมดสินอน เออ จะได้บ่ยากดอก มันบ่ไห้ดอก มันอยู่นำกูนะ เดี๋ยวกูจัดการมันเองเนาะหมด นี่น้ำปลาเราบ่ไห้นะลูกเนาะ บ่ไห้เด้อ คนหูเด้อ ยินบ่ บ่มีนมให้กินได้ มันยังดีได้ มันยังอยู่ได้พี่น้อง คือนางหมูแต่ยังน้อยเนี่ย อุ้ย มันสิไปหลิ้นแบบนี้ มันบ่บืดเอือเอือเอือ อยากไปเลยบ่ส่ำนี้นะ คนจักเดือนว่าคนบ่ทันฮอด 7 เดือนเต็มพี่น้อง คลานแล้ว ถึงขวบ บ่ทันถึงขวบ ซ้ำสิย่างก่อน ซะบ่จักนี่นะ เห็นว่ามันน้อยก็มันน้อยแข็งได้นี่นะ แข็งก็ทดอยู่ มึงดู มันแข็ง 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 ย่องมันก็เบิ่ง เบิ่งย่องมันลง บักชุม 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 ทำไมมันคือบักชุม ทำไมมันคือบักชุม อย่าอม อย่าอม แอะ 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 แม่หากะไปสิมาอมแล้วบ่ เบิ่ง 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 ป้าตีได้ มันเด้อ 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 กูสิย่องให้มึงให้ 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 ดึง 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 มันเด้ มันเด้ อย่าอม แอะ อ้าว มาอยู่เตียงบัดนี้ อย่าไปใส่กล้องป้าได้ นี่หลิ้นตกน้ำนี่ นี่เอา แม่แม่ เออ เออ อย่าไห้ รอลุ้นพี่น้อง สิเอามันได้บ่ มันสิไห้หรือมันบ่ไห้ เอ้า อันนี้ผู้นี่ผู้ลมมาเรื่องเปิงเปงเลยผู้ หมด หมด สิไปเอากล้องได้นะ เป็นแม่จำเป็นจัก 1 ชั่วโมงหรือ 30 นาทีนี่แหละพี่น้อง รอลุ้นไปว่ามันสิไปจักนาทีแหละ ขึ้นเด้ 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 มันสิไห้นำเฮาหยิกนี่แล้ว สิไห้นำหึนมันนี่แล้ว สิไห้นำหึนมันนี่แล้ว ไป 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 คาน ไป ไป ปับ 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 หอดกึก ไป คานไป ตกได้ เห็นหยังก็อยากไปได้ น้อยๆ นี่ก็อยากหยิบ คานไปนะแม่ คานไปนะแม่ บ่ไหวแล้วพี่น้อง ไห้งอแงแล้วก็เอาขึ้นมานอนหลับแหละ พ่อมันก็คือบางแท้ พ่อแม่ก็ยังบ่ได้มาอยู่ เรียบร้อย พ่อแม่มึงยังแย่ ไปแล้วก็แย่ไข่มดแดงนำกันเซ้ยอีก โอ้ โอ้ย กูอยากเตะเด้ กูเอาลูกหลับแล้วเพิ่นมานี่
สวัสดีพี่น้อง โอ้ย คันฮู้ว่าลอยหลับเพิ่นนั่นอย่าหลอกแน่แล้ว
ได้บ่สม
ขอโทษนำ
ห่วย <coughs> หมู่อย่ามาใกล้แม่ อย่ามาใกล้แม่ เพลงน่ะอย่ามาใกล้แม่ อย่ามายังว่า ห่วย เอาลงเสียงนะ เบิ่งน้องเด้อโสพล ผายอ้อมได้ปกเอิกนะ ถิ่มกระลุงกุงกิง ป้าสูสิบ่ได้เป็นโลปลายผู้บ่นี่นะ
สิได้กินเพิ่มโน โล
โอ้ย ลอยนอนเฮาเองเลาะแย่แล้ว
สูแย่เท่าใดนี่นะ
หน้าลูกโต
จะป้าแย่คือบ่ไข่วะ
ฮะ
ป้าแย่ท่านคือบ่ไข่
ไข่ ไข่
กูไข่ กูแย่ตอนไหน
เข้าไปในหั้นแล้ว เอาแต่
ในไส
นั่งโต๊ะมันไปเอาพื้นนั่นเด้
เออ
ไปใส่อยู่ในหั้นมื้อนี้นะ
อะลี
สมบ่เมื่อยอยู่
โทรบอกกับบ่โทร ใส่กับบ่มาแล้วอีลอยนอนล่ะ
มันก็บ่ได้ไข่พอไปมื้อนี้บัด
เออกูไปแย่ตอนนั้นน่ะบ่ได้ไข่ไปกับศูนย์ไปนำศูนย์ตัดพื้นน่ะ
เลาะแย่น้ำเทวมันน่ะโอ้ย เสียดายเด้ตัวกันนะเฮ้ย
หังใหญ่บ่ใหญ่บ่สุ่ม หังหลายบ่หังน่ะ
หั่งละหลายหั่ง
ห้างไข่ห้างบ่ไข่แล้ว
ต้นหนึ่ง 3-4หั่งกับหั่งไข่หั่งบ่ไข่หรอก
บ่ตอนกูไปแย่มาหั่นน่ะมันก็เป็นหังได
ไข่ป่นอยู่ลักษณะมันเพิ่นมัน
เออพี่น้องได้หลายอยู่มื้อนี้
ไปลงไปก็ไปหน้าลูกโต้นฮะแยกกันแยกหน้าลูกโต้นฮะ กลับขึ้นกลับลงนะ บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้นะ
ไปบ่ไกลปานใด
มาใช้ก่อนนั่นน่ะ
จักแหละ มีเรื่องหยังพ่อบ้านออกมาหาฮอดนา
มาแทนท้องโกะ
มีเรื่องหยังกันพี่น้อง ผู้พ่อบ้านเอารถวิโก้มาจอด เป็นหยังมื้อนี้มาแต่ไสมื้อนี้ทีมพ่อบ้านคือลุยมาฮอดพี่อันนี้นะ ฮะ
เฮ้ย
มาแต่ไส
มาแต่สั่งเล็ก
เออ
เด้อ พอบ่สิ
หยังก็
ขอปักเลิกก็แอม
ขอปักเลิกกับแอมน้ำเฮานี้
อ่า
ว้าย
ว่า
ให้เป็นสะพานบุญให้เออพี่น้องพ่อบ้านเพิ่นว่าขอปักเลิกกับแอมเขาวัด
โดย แอมเขาวัดปักเลิกสองปาก
น้ำ ปักเลิกสองปากปากเท่าไรแล้วบัดนี้นะ
ปาก 1,200
ปาก 1,200 แอมน่ะเท่าไรซะ
เออ แอมน่ะ 5,400
แอม 5,400
เออ
5
ตัวนี้ 7,000 ปลาย
6 7 7,000ปลาย 8,000
เออก็ประมาณบาง ทั้งซ้ายทั้งยางนี่ก็ประมาณบาง7-8-9 พันนี่นะ
เออ ให้เป็นสะพานบุญให้
โดย
และเอาน้ำไฟบัดนี้
เอาน้ำเจ้าแล้ว <laughs> โดยงานเพิ่น
เอาว่ายังไงกะขอนะ FC เฮาแม่นบ่
เออ
เออ
เพิ่นมีใจศรัทธาเพิ่นขอเข้าวัด
เพิ่นขอเข้าวาดพี่น้องเพิ่นแผ่ มาพ่อพอดีว่าซั่น
มาขอพอดี
แผ่ปากเลิกสองหน่วยกับแอมหน่วยหนึ่งกับสาย เออ
เพิ่นมาแต่สั่งเล็กเศษหัวแจก
มาแต่สั่งเล็กเศษฮอแจกประวัติเพิ่นแวะออกมา
มาเป็นตะนอดสม
หมักนอด
โอ้ยหมากเปตันนอด
<laughs>
ทางหนึ่งก็หมากเปตันนอด สบายดีพี่น้องมีแต่พวกพ่อบ้านเด้อนี่
มีแต่ทีมงานพ่อบ้านมาแต่สั่งเล็กเกียมเห็ดวัด
สั่งเล็ก ไปเอาอยู่โรงงานมัน
โอ้ห้องงานมัน
อยู่โรงงานมันเพราะว่าเขาบ่ได้ซื้อย่อยเขาขายส่งขายยังเอาไปเอาอยู่หันโลดสบาย
เออ
ที่ทางของพระอาจารย์เพิ่น ชี้นำ
ไผใจดีอยากร่วมทุนกะ ผ่านเฮาเป็นสะพานบุญได้พี่น้อง
ตกอยู่20 ปลายลาด
ตกซาประหลาดอันเฮาแจกนะ
อันนั้นเล็กไปสั่งนะ
โอ้ซื้อเล็ก
ซื้อเล็กมา20
ตัวนี้นั่น
ปลายลาด
แอมกับ ปักเลอเพิ่นว่า สิมีผู้สนับสนุนเฮาอยู่บ่เนาะ
แล้วแต่เนาะ ผู้ใดมีใจศรัทธา เอาเข้าวัดเข้าวาเป็นของรวม
เข้าวัดเป็นของรวม แม่น คันไผอยากเป็น ให้เฮาเป็นสะพานบุญให้กะยินดีเด้อพี่น้อง คืออันพ่อบ้านเพิ่นเว้ามาหั่นแหละ ร่วมเป็นสะพานบุญนำกัน ร่วมทำบุญนำกันว่าซั่น
ผู้ข้านอนนำหลานอยู่ งูเห่าน้อย ก็ ว้าย มันสิเฮ็ดหลานกูได้เดี๋ยวว่าโดดหลูบจับหลานมาถึงหัว
โอ้ เมื่อยแฮงบ่พ่อปาน เมื่อยแฮงบ่ เด้อ น้ำเย็นมาเบิ่ง เอาน้ำเย็นมาให้กินก่อน เออ มีแล้ว เออ เออ ฮะ ฮะ เออ เอาเสียงมาลงเลย เออ เออ กลับบ่บัดนี้ เพิ่นมาแวะพี่น้อง เพิ่นมาแวะเยี่ยมยาม เพิ่นกลับไปกลับมาแล้วเพิ่นก็แวะ พอดีเพิ่นก็แจ้งอันนั้นอีก เพิ่นก็แจ้งร่วมทำบุญนำอีกพี่น้อง อำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายคลิปมีผู้บ้านมาหาเนาะพี่น้อง เอานางมดแดงท่า